ตองติงโชว์
สวยมากโอ้ย
นี่ราคาไม่ต้องพูด โรงเรียนอินเตอร์เขาใช้กัน
เอ้ยเอาเรื่องอุ้ยของพี่น่าสวยอะแต่ของแกสวยกว่า
นี่ เป็นไงอะไรสวยกว่า
ไอ้สวยกว่า
แค่รู้ก็ดูแล้วรู้แล้วว่าราคามันข้นาดไหน
โอ ย ก็รุ่นเดียวกันป้า
เฮ้ย สกปรก จะเปิดเทอมอยู่แล้ว ยังใส่รองเท้าคู่เก่าอีกเหรอ
โห
สกปรกสกปรก
รองเท้าเก่าๆเนี่ยกล้าไปโรงเรียนได้ไงเนี่ยโอ้ย
เหม็น เท้าเหม็น <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อเหรอ
เออ มันน่ามาก
<laughs> โอ้ยเหม็นเหม็นเน่าซะ
โอ้ยเหมือนได้กลิ่นอะไรเหม็นๆมาจากตรงนั้นเลยอ่ะ
ใส่ไปจริงดิ
เหม็นมาก
โอ้ใส่ไปไม่กลัวอายเขาเหรอ
เออไปโรงเรียนก็โดนล้อไปเปล่าๆโอ้ย
หยุดพูดกันได้แล้ว
เอ้า หนีไปแล้ว
เอา อายจะหนีไปเลยอ่ะ
โอ้โหอะไรอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปบ้างเถอะพี่เนอะไป
มามามา
รองเท้าน้องเน่า ถึงรองเท้ามันจะเน่าแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีใส่ไปโรงเรียนละกัน โอ้ยเรียนออนไลน์มาตั้งนานอยากไปเรียนที่โรงเรียนแล้วเนี่ยข้าวอาหารที่โรงเรียนก็อร่อย ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากไปโรงเรียนแล้วเก็บของเลย
เฮ้ย
อิงติง
เตงเตง
อิงติงอยู่บ้านเนาะ
เตงอยู่บ้านเปล่าซื้อรองเท้าใหม่ยัง
เต ง ซื้อรองเท้าใหม่ยัง
ขนาดนี้ไม่มีตังค์ซื้อไปโรงเรียนหรอกมั้ง
จริงเฮ้ย พี่วินเนอร์ เห็นอะไรปะ
เห็นเหมือนกัน
ตามแผน
ตามแผนไป
ไป
พี่วินเนอร์กับพี่อาย่าเหรอ มาทำไมอ่ะ
รองเท้าขวาเท้าขวาเลี้ยวซ้ายไปเลย
เดี๋ยวซ้ายจะเอาซ้าย
เธอซ้ายไปเลยเออทางนี้ไป
ออกมา
ทางนี้เลย
เร็วเร็ว
ติงติงรองเท้าเก่าอ่ะติงรองเท้าอยู่เนี่ย
ติง โอ้ยรองเท้าอยู่นี่นะ ไปเร็วเร็วพี่น่ะไปเข้าเร็ว
อ้าว ทำไมได้ยินเสียงพี่อาย่ากับพี่วินเนอร์อ่ะ อ้าวแล้วรองเท้าหายไปไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย ในรองเท้าก็ไม่มี เราไปถามพี่อาย่ากับพี่วินเนอร์ดีกว่า
พี่ว่านะจริงๆมันไม่รู้หรอกที่เอารองเท้ามันมาซ่อนอ่ะ
จริงติงไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นหรอก
โอ้โห มันจะเก็บไว้ทำไมล่ะรองเท้าก็เหม็นโคตรสกปรกเลย
เก่าด้วยขาดด้วยนะ
สกปรกอ่ะดำปิ๊ดปีอ่ะเห็นแล้วแบบนี่อยากโยนทิ้งอ่ะ
จริงๆไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ตรงนี้เนาะ
ไม่รู้หรอก
พี่อายาพี่เวนน่าเห็นรองเท้าพละของติงไหมอ่ะ
มาได้ไงอ่ะ
ติงมาได้ไง
เนียนๆไว้ก่อนไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
ใครจะไปรู้อ่ะโอ้ยรองเท้าเน่าๆเลยนะ
ใครมันจะเอาไปล่ะ
พี่น้อยอย่าขำอย่าขำดิ ก็ไม่เห็นจะรู้เลยอะไรอ่ะมาโทษคนอื่น
รองเท้าก็เหม็นใครจะไปเอาไป
ขาดด้วยเฮ้ยเราไปกันดีกว่า
ไปดีกว่าไม่อยากคุยกับพวกที่ต้องใส่รองเท้าแตะไปโรงเรียนนะ
ขาดด้วย
ขนาดรองเท้าแตะยังขาดอ่ะ
จริง
มีตังค์ซื้อรองเท้าแตะหรือเปล่า
ไปเถอะ
เหม็นเน่าอ่ะเหม็นเน่า
เหม็นเหม็นเหม็นคนจน
โห ถ้าเราไม่มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียน ก็คงไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วล่ะสิ ทำไมแม่ไม่ซื้อรองเท้าคู่ใหม่แบบพี่ๆคนอื่นบ้างเลยอ่ะ
เป็นไง รองเท้าคู่ใหม่อะนะ
ก็ขาวจั๊ว
ขาวจั๊ว เฮ้ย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 ติงติงติง
อุ้ยรองเท้าขาดด้วยนี่
อย่ามองได้ปะ เดี๋ยว สกปรกมันเข้ารองเท้าพี่
สายตาติงอะมันสกปรกอะ
อย่ามองดิไม่ชอบอะ
ได้ไหม
เฮ้ยคิดยังไงกับรองเท้าใหม่ของพี่หรอช่วยรีวิวให้หน่อยดิเนี่ย
ก็พอดีอะนะแบบ
สวยปะขาวปะ
ถูกอะแต่มันก็สวยมากอะเอ้า
ไปไหนอะเต็ง ไปไหน
เฮ้ยไม่ต้องมาว่ากันเลยไม่โกรธหรอกเดี๋ยวแม่ก็ซื้อให้ใหม่
โอ้ยสมน้ำหน้าไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกเพราะไม่มีรองเท้าใส่
โอ้ยไอ้พวกรองเท้าเก่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ก่อนเลย
ไม่ได้
มาดิมาดิตามไม่ทันดีน้องมาดิ
ทำไมต้องดูถูกกันด้วยแค่มาซื้อรองเท้าใหม่เองอ่ะ
รองเท้าพละคู่ใหม่สวยไหม
ขอบคุณค่ะแม่
แม่รักหนูนะอิงติง จะได้มีรองเท้าใหม่ใส่ไปโรงเรียนกับเขาสักทีนะ ดีใจไหมจ๊ะ
ขอบคุณค่ะแม่ Breaker รุ่นใหม่หนูอยากได้มากเลยค่ะ ใส่เลยได้ไหมคะ
ใส่เลย
ว้าว ใส่เลย ได้แล้วเก็บรองเท้ากลับเลยอุ้ยสวยมากเลยอะแม่
สวยจริงด้วยลูก
นี่ แม่ก็ซื้อรองเท้า Breaker ให้พี่ใหม่เหมือนกัน
อุ้ยใส่เลยป่ะ
อ๋อพี่ใส่เลย
โอเค
ล้ม เดี๋ยว
ว้าวสวย
อิงติ
ติง
มาก
ง
อ่ะพี่เอารองเท้ามาคืน พี่ขอโทษนะที่เกือบทำให้ติงไม่ได้ไปโรงเรียนเลยอะ
ใช่ขอโทษนะ
เอาไปค่ะติงไม่ต้องการแล้ว แม่ซื้อรองเท้าให้ใหม่แล้วค่ะ
เฮ้ยจริงดิ
นี่ไงใส่อยู่เนี่ยใช่ของ Breaker ปะ
นี่ไง Breaker ไหนๆก็ไหนๆละพวกพี่อย่าลืมเอารองเท้าหนูไปทิ้งด้วยนะ นี่ Breaker รุ่นใหม่ของหนูอ่ะสวยกว่าของพี่อีก
เออเนี่ย บ๊ายบายนะ
ใหม่กว่าด้วยไปแม่ปะ
เฮ้ยใหม่กว่าของเราได้ไงเนี่ย
แม่ ช่วยหน่อยนะ
คุยกับแม่เลย